ตอนเด็กๆ พันชอบร้องเพลงมากค่ะ ชอบถึงขนาดที่ว่าตื่นมาก็ร้องเพลง กลางวันก็ร้อง เย็นก็ร้อง จนพ่อแม่เนี่ยคุยกันว่าอยากจะส่งพันไปเรียนร้องเพลง นั่นคงเป็นจุดเริ่มต้นของพันค่ะ
อืม แล้วภาพที่พันให้เราดูอะครับรู้ไว้มันคือภาพอะไรครับ
แม่บอกว่าเป็นภาพที่พันประกวดร้องเพลงครั้งแรกค่ะ ก็ถึงแม้ว่าพันจะไม่เห็นภาพนี้นะคะ แต่ก็ จำความรู้สึกภาพนี้ได้ดีเลยค่ะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้เห็นภาพนี้เหมือนกับพันค่ะ
อืมครับแล้วมิวล่ะครับทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับคอนเสิร์ตโปรเจกต์จบการศึกษาของพันครับ
เอ่อมิวรับหน้าที่บรรเลงเปียโนให้กับพันธ์ค่ะ ซึ่งถือเป็นเกียรติมากเลยที่เราสองคนได้ร่วมแสดงกันในคอนเสิร์ตจบของพันธ์ครั้งนี้ค่ะ
อืมแปลว่ามิวกับพันก็ถือว่าสนิทกันมานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทั้งสองคนนี่รู้จักกันได้ยังไงครับ
พันจำได้ปะ
ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไหนเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
เชิญน้องคนต่อไปได้เลยค่ะ
กินคุกกี้ไหม อร่อยนะ เราทำเอง
ไม่ไม่เป็นไรอะขอบคุณนะ
เอาไปเถอะ เรารู้ว่าเธอหิว
ขอบคุณนะ อืม อร่อยจังเราขออีกได้ปะ
ได้สิ เอาไปหมดเลยก็ได้
ขอบคุณนะ อืมเรามาสอบเอกเปียโนนะชื่อมิวเธอชื่ออะไรหรอ
อ๋อ เราชื่อพันธุ์สอบเอกขับร้อง
อืม นินพันธ์ก็ร้องเพลงเพราะใช่ปะ
อืม ไม่รู้สิ บางทีเราก็คิดนะว่า คนอื่นที่บอกว่าเราร้องเพลงเพราะอะ เป็นเพราะว่าเราร้องเพลงเพราะจริงๆ หรือว่าเขาสงสารเรากันแน่อะ
พันลูก
พ่อ เดี๋ยวต่อไปถึงคิวพันแล้วนะคะ พี่เบิ้มที่จะมาเล่นเปียโนมาหรือยังอะคะ
คือพี่เบิ้มเพิ่งโทรมาบอกพ่อนะลูกว่ารถติดมากอาจจะมาไม่ทัน แต่พันไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพ่อจะรีบเข้าไปคุยกับอาจารย์ว่าขอเลื่อนสอบไปก่อนลูก
ไม่เอาอะพ่อ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าพ่อยิ่งไปขอให้พัน เดี๋ยวคนอื่นเขาจะยิ่งดูสงสารพันได้มากกว่านี้นะคะ
โอเคลูก งั้นทำให้เต็มที่เลยนะลูก
สู้ๆนะลูก
นางสาวพัฒนันอรุณวิจิตรสกุลดูจากใบสมัครของนักเรียนแล้วผ่านการประกวดร้องเพลงมาเยอะมากนะครับอาจารย์ ไม่ทราบว่าวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรให้เราฟังกันครับ
วันนี้พันจะมาร้องเพลง Once More I Can See ค่ะ
เอ๊ะแล้วมีนักเปียโนมาด้วยไหมครับ
อืม หนูขอร้องสดแทนได้ไหมคะ พอดีนักเปียโนมาไม่ทันนะคะ
ค่ะ ตามกฎระเบียบแล้วนะคะ ถ้านักเรียนไม่เอานักเปียโนมาเองเนี่ย อาจารย์จะหักคะแนนนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
Long ago and oh so far away.
ขอโทษนะคะ พอดีหนูจะมาเป็นนักเปียโนให้กับพัน ตอนนี้ยังทันไหมคะ
ได้ครับ เชิญที่เปียโนเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Long ago and oh so far away, there were dreams that I recall, full of unicorns who loved to play behind my garden walls. And the clouds would look like dragon trails as they moved across the sky. And a tree could be the Prince of Wales, and little girls could fly. I remember every moment how it was to just be me. And to my surprise, I looked through your eyes, and once more I can see.
ขอบคุณนะมิวที่มาเล่นให้พันอีกแล้วอะ
ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เอง มิวก็เล่นให้พันตั้งแต่วันที่สอบเข้ามา ทำไมวันสอบจบ มิวจะเล่นให้พันไม่ได้ล่ะ
แต่ยังไงเราก็ต้องขอบคุณมิวอยู่ดีนะ นี่เรายังไม่รู้เลยว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตนี้ไปแล้วอะเราจะมีโอกาสได้ร้องเพลงอีกไหม
ทำไมพันคิดแบบนั้นอะ
ก็เราก็แค่รู้สึกว่าการที่เรียนจบไปแล้วต้องไปเจอกับโลกแห่งความจริงอะการเป็นศิลปินมันคงยากแล้วอะแล้วจะมีสักกี่คนที่อยากฟังเราร้องเพลงจริงๆเรากลัวว่าจะทำให้พ่อแม่ผิดหวังมิวทำอะไรอะ
ก็เล่นให้คนฟังไง
ไหนคนฟังนี่ไม่มีใครมาเลยนะ
ทำไมจะไม่มีล่ะ ก็พันไง มิวเล่นอะไรไปอ่ะ พันก็ได้ยิน เพราะฉะนั้นถ้าพันร้องอะไรมา มิวก็ได้ยินเหมือนกัน มิวเชื่อนะว่า ยังไงพันก็ต้องทำให้พ่อแม่ของพันภูมิใจได้แน่นอน แล้วพรุ่งนี้มิวก็จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจถึงความหมายที่พันอยากจะบอกทุกคนนะแกแกเรา sound check ได้เลยปะ
ได้ได้นั่งตรงนั้นเลย
โอเค
โอ๊ย
เอ้ย ให้เราช่วยปะ
จะดีเหรอ
อืมให้เราช่วยดีกว่ามามา
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะใช่ใช่ใช่แป๊บนึงนะ
จะเอาขึ้นใช่ปะ โอเค อ่ะฮะ
โอเคมา
เดี๋ยวต้องดัน
โอเค
ถึงที่ลาดแล้วลูก ยกเท้าสูง ไป
อุ้ยขอโทษนะพัน
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะคะแม่ ทำไมคนวิ่งไปวิ่งมาเยอะจังเลย
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก พันรอแม่อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ชีเป็นไงบ้างอะเจ็บปะ
ไม่เป็นไรนิดหน่อย เจ็บมากไปดูมิวเหอะ
เอาเอานี้ไปพันแผลก่อน
อันนี้ปวดมากไหมอ่ะ
มือขยับไม่ได้เลย
ช่วยหายาทาคลายกล้ามเนื้อหน่อยดิ
แป๊บนึงนะหาอยู่
ตรงก้นกระเป๋าว่ามีมีปะ
นี่ไง เจอแล้ว เอาไปทา
พัน ตอนนี้มิวอยู่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว คุณหมอบอกว่ามิวได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือ หมอให้มิวพักการใช้ข้อมือไปก่อนจนกว่าจะดีขึ้น แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์เป็นคนเล่นแทนมิวให้เอง
พันเป็นไงบ้างเพื่อนพร้อมยัง
เรายังไม่พร้อมเลยอะ
เป็นไงบ้างเพื่อนพร้อมยัง
สักครู่นะพันยังไม่พร้อมเลยอ่ะ
พัน ทำไมยังไม่ขึ้นแสดงอีกถึงเวลาแสดงแล้วนะ
มิว มิวอยู่ไหนอะเป็นยังไงบ้าง
เราโอเค ตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาล แต่ตอนเนี้ยพันต้องขึ้นแสดงแล้วแล้วนะ และพันก็ต้องทำให้เต็มที่ด้วยนะ สู้ๆ
เราจะขึ้นแสดงได้ยังไงล่ะ ทุกครั้งที่เราร้องเพลง มิวก็เป็นคนเล่นให้เราตลอด
เรามาสอบเอกเปียโนนะ ชื่อมิว เธอชื่ออะไรหรอ
อ๋อ เราชื่อพันธุ์สอบเอกขับร้อง
ขอโทษนะคะ พอดีหนูจะมาเป็นนักเปียโนให้กับพัน ตอนนี้ยังทันไหมคะ
ขอบคุณนะมิวที่มาเล่นให้พันธุ์อีกแล้วอะ
ถึงจะไม่มีเสียงบรรเลงจากมิวอะแต่มิวก็เชื่อว่าแค่เสียงของพัน มันก็สามารถบอกให้ทุกคนเข้าใจถึงความหมายที่พันอยากจะสื่อได้แล้วนะ และมิวก็เชื่อว่าวันนี้ พันจะต้องทำให้พ่อแม่ของพันภูมิใจได้แน่นอน นะ สู้ๆ
The show must go on นะครับพัน
All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. Now I'm here, blinking in the starlight. Now I'm here, suddenly I see. Standing here, it's all so clear, I'm where I'm meant to be. And at last I see the light, and it's like the fog has lifted. And at last I see the light, and it's like the sky is new. And it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything looks different now that I see you.
เป็นไงมั่งลูก ยังไม่หายตื่นเต้นเหรอมือเย็นจัง
<laughs> วันนี้หนูร้องเพราะไหมคะ
เพราะมากค่ะลูก
เพราะมากลูก
เนาะ
มีแต่คนชอบทั้งนั้นเลย
ใช่ได้ยินเสียงคนดูเยอะมากเลย
อืม มีแต่คนมาดูหนูเต็มเลยลูก แม่ภูมิใจในตัวหนูที่สุด อืม
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยครับพันจากนี้ไปพันจะก้าวเข้าสู่มืออาชีพแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครอบครัวผมต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่สอนน้องพันธุ์จนร้องเพลงเพราะแบบทุกวันนี้ครับ
โอ้ยินดีมากครับ มากครับ น้องเก่งมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็น่าภูมิใจที่สุดครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยังไงเรียนเชิญอาจารย์ถ่ายรูป
ด้วยพลังความศรัทธา ความรักในเสียงเพลงของพันธุ์เกิดเป็นพลังความรักรอบตัว แม้ว่าพันธุ์จะมองไม่เห็น แต่พันธุ์ก็มองเห็นแสงสว่าง และภาพความสุขที่จะปรากฏอยู่ในใจของพันธุ์ตลอดไป
All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. Now I'm here, blinking in the starlight. Now I'm here, suddenly I see. Standing here, it's all so clear. I'm where I'm meant to be. And at last I see the light. And it's like the fog has lifted. And at last I see the light. And it's like the sky is new. And it's warm and real and bright. And the world has somehow shifted. All at once, everything looks different now that I see you.